ไม่จริงนะครับ มีผู้เชี่ยวชาญทางด้านโรคกระดูกพรุนจำนวนมากนะครับ ได้กล่าวว่าโรคกระดูกพรุนเนี่ยถือเป็นภัยเงียบ เนื่องจาก ไม่มีอาการที่จะนำมาก่อนที่จะบอกให้เราทราบว่าเราจะเป็นโรคกระดูกพรุนนะครับ ไม่เหมือนโรคอื่น เช่น โรคหวัดเนี่ยเราอาจจะมีอาการไอ น้ำมูกไหล หรือว่าเจ็บคอมาก่อนได้นะครับ ดังนั้นคำถามที่ว่าจริงหรือไม่ที่เราจะรู้ว่าเราเป็นโรคกระดูกพรุนเมื่อเราปวดกระดูกบ่อยๆนั้นคำตอบคือไม่จริงนะครับ ทีนี้หากท่านมีอาการเจ็บกระดูกบ่อยๆเนี่ยผมแนะนำให้ไปปรึกษาแพทย์เพื่อที่จะมองหาสาเหตุแล้วก็หาทางในการวางแผนการรักษาที่ถูกต้องและเหมาะสมต่อไปนะครับ ส่วนโรคกระดูกพรุนนั้น ถ้าเราอยากจะรู้ว่าเราเป็นโรคกระดูกพรุนก่อนที่จะเกิดกระดูกหักนะครับ สามารถทำได้สองวิธีนะครับ วิธีแรกคือการตรวจความหนาแน่นเกลือแร่กระดูกนะครับ โดยใช้เครื่องตรวจ มวลกระดูกหรือเราเรียกว่าเครื่อง บี เอ็ม ดี นะครับ อย่างไรก็ตามเครื่องนี้แม้ว่าจะการตรวจเนี่ยจะไม่ได้เจ็บปวดอะไร แต่เครื่องอาจจะค่อนข้างจะหายากนะครับ ในโรงพยาบาลที่มีขนาดเล็กอาจจะไม่มีเครื่องสำหรับตรวจนี้นะครับ จึงแนะนำวิธีที่สองนะครับที่จะใช้ในการที่จะประเมินว่าเรามีโรคกระดูกพรุนหรือเปล่า คือการตรวจด้วยตัวเองโดยใช้เครื่องมือที่เรียกว่า FRAX สะกด F R A X นะครับ FRAX ซึ่งจะหาได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ search ดูแล้วก็ใส่ความเสี่ยงต่างๆที่ที่ในเครื่องมือเขาถามนะครับ ยกเว้นว่าข้อความหนาแน่นเกลือแร่กระดูกซึ่งเป็นคำถามสุดท้ายเนี่ยอาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้ แล้วกดคำนวณออกมา หากความเสี่ยงต่อการเกิดกระดูกสะโพกหักของท่านมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แนะนำให้ท่านไปตรวจเพิ่มเติมนะครับ เพื่อที่จะดูว่าท่านมีโอกาสที่จะเป็นโรคกระดูกพรุนหรือไม่อีกครั้งที่โรงพยาบาลครับผม